พี่ใช้โปรแกรมอะไรทำคลิปเหรอ อ๋อ เราใช้โปรแกรมพี่วาดรูปด้วยอะไรอะวาดรูปเหรอ เราวาดรูปด้วยพี่ผมขี้เกียจกดติดตามอะ แล้วพี่หายใจยังไงอะ เอาล่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการทำคลิปแอนิเมชันเล่าเรื่อง ให้คนที่สนใจฟังกัน แต่สำหรับใครที่ไม่สนใจ ก็ปิดคลิปแล้วเลื่อนไปดูคลิปอื่นของผมแทนได้นะครับล้อเล่นดูเถอะ ปิ๊งปิ๊ง เริ่มต้นด้วยการเขียนบทที่อยากพูดลงไป พากย์เสียงจากบทที่เราเขียนเอาไว้ หลังจากนั้นก็วาดรูปภาพประกอบ แล้วก็เอาทุกอย่างที่ทำไว้มารวมกัน เสร็จแล้วแอนิเมชันเล่าเรื่อง เย้ จริงๆมันก็มีขั้นตอนแค่นี้แหละนะ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ เอาล่ะ วันนี้จะมาเริ่มเขียนบทแอนิเมชันเล่าเรื่องกัน เล่นเกมดีกว่า เอาจริงๆมันยากนะที่จะให้เขียนบทอะไรขึ้นมาสักอย่าง โดยที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ที่โรงเรียนก็มีสอนแต่เรื่อง แต่ก็นะ จากประสบการณ์การลองผิดลองถูกทำคลิปของผมมามากกว่า4 คลิป รวมคลิปนี้ด้วยก็เป็นคลิปที่ 5 ก็จะมาเล่าเทคนิคที่ผมใช้สำหรับการเขียนบทให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่อง บ่อยครั้งที่เราเริ่มเขียนอะไรสักอย่างลงไป แต่ก็เขียนออกนอกทะเลไปไกลแสนไกล จนเรื่องของเรายาวซะไม่มีประเด็น เพราะงั้นชื่อเรื่องเนี่ยก็เป็นเหมือนเข็มทิศในการนำทางให้เราไปถึงจุดหมายนั่นเอง นึกออกก็จดไว้ แต่มันก็ใช่ว่าจะคิดกันง่ายๆนะสิ บางทีนั่งคิดมันทั้งวันก็คิดไม่ออก คิดแล้วคิดอีก มันก็ไม่ออกจริงๆนะ และวิธีแก้ปัญหาที่ผมใช้เนี่ยมันก็คือนึกออกก็จดไว้ คือเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันปกติเนี่ย มันจะชอบมีจังหวะที่แบบอยู่ดีๆก็แวบชื่อเรื่องขึ้นมาในหัว ไม่รู้ทุกคนเคยเป็นกันไหมนะ แต่เราอะเป็น คือแบบนั่งกินข้าวอยู่ดี เฮ้ยชื่อเรื่องนี้มัน หรือแบบดูซีรีส์อยู่ดีๆ เฮ้ยชื่อเรื่องนี้มัน หรือแบบอาบน้ำอยู่ดีๆ เฮ้ยชื่อเรื่องนี้มัน ซึ่งวินาทีนั้นแหละผมก็จะรีบจดให้ไวที่สุด และพอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีชื่อเต็มไปหมดเลยใช่ไหม แล้วเราก็จะเอาชื่อเรื่องพวกนี้มาประติดประต่อจนกลายเป็นชื่อเรื่องที่เราต้องการนั่นเอง โอเค หลังจากที่เราได้บทมาแล้ว เราก็จะทำการพากย์ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเริ่มต้นการเล่าเรื่องวิธีการพากย์ จริงๆแล้วการพากย์เนี่ยจะว่าง่ายมันก็ง่ายนะ แต่จะว่ายากเนี่ยมันก็ยากอะจากความเชื่อในวัยเด็กที่ว่าเรานั้นเสียงตลกไม่เหมาะกับการร้องเพลงหรือพากย์เสียง และบริเวณรอบๆบ้านผมเนี่ยมันก็ช่างเป็นที่ที่สงบสุขตอนนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเลือกซื้อไมค์ที่มีราคา เพราะคิดว่ามันสามารถตัดเสียงรบกวนต่างๆจากรอบบ้านได้หมดไป และอย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้เสียงเราโอเคขึ้นมาได้อะนะ ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงๆ เอาจริงๆก็ไม่แนะนำให้ซื้อไมค์ที่มีราคามาหรอกนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะ ไมค์จากโทรศัพท์มือถือมันก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองเทสระหว่างไมค์โทรศัพท์กับไมค์ที่มีราคาให้ฟังกันละกันว่ามันต่างกันยังไง ซึ่งนี่ก็เป็นไมค์ที่ผมใช้อัดจากโทรศัพท์นะ และนี่ก็เป็นไมค์ที่ผมใช้อัดจากเสียงไมค์ที่ผมซื้อมา แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันต่างกันไหมระหว่าง2ตัวนี้ ใครชอบแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะ แต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคหนึ่งที่ผมมารู้ตอนซื้อไมค์มาแล้วเนี่ยสิ ว่าไอโปรแกรมตัดต่อที่ผมใช้เนี่ยมันสามารถตัดเสียงรบกวนแบบนี้ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นไมค์ที่ผมใช้อัดจากโทรศัพท์นะ และนี่ก็เป็นไมค์ที่ผมใช้อัดจากเสียงไมค์ที่ผมซื้อมา อย่างที่ได้ยินกันแหละครับ ใครที่อยากลองทำดูก็พิมพ์เอาใน YouTube ได้นะ และผ่านการเขียนบทกับการพากย์เสียงมาได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการวาด การวาดเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ชอบวาดรูปอย่างผมนะ แต่การทำให้มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกขยับได้เนี่ย มันทำยังไงวะ เกิดมาเคยแต่นั่งดูการ์ตูน ไม่คิดว่าจะมาทำการ์ตูนขยับได้ซะเองแบบนี้ แต่อุปกรณ์ที่ผมใช้วาดรูปมันก็คือ iPad และโปรแกรม Procreate ซึ่งมันสามารถทำแอนิเมชันขยับได้ด้วยก็เลยลองนั่งหาใน YouTube ดูพื้นฐาน จนสามารถทำให้มันขยับได้แบบที่ผมทำในคลิปทั้งหมดนั่นแหละตัดต่อ เอาล่ะ และแล้วเราก็เข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะประกอบรวมร่างเป็นสิ่งที่เรารอคอย การตัดต่อเนี่ยมันก็เหมือนกับเวทมนต์ที่รวมร่างให้กับภาพและเสียงที่กากๆของผมตื่นขึ้นมาดูมีชีวิตชีวาแบบนี้ได้ แต่ข้อเสียอย่างเดียวนั่นก็คือเสียเวลาคือมันมี detail มากอะแบบใช้เวลาเยอะมากจริงๆนะ ส่วนใครที่คิดว่าบทพากย์วาดเสร็จแล้วตัดต่อเนี่ย easy ก็บอกเลยว่าสบาย เนื่องจากการนั่งตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันใช้เวลานานมาก พอตัดต่อไปนานๆเข้า มันก็เริ่มปวดหลัง และไออาการปวดหลังเนี่ยมันน่าหงุดหงิดมากเลยนะ เพราะมันจะทำให้ไม่สามารถนั่งทำได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน หลังจากนั้นผมก็เริ่มหาวิธีการทำยังไงไม่ให้ปวดหลัง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำนอนทำยืนทำแต่ก็ไม่หาย แต่เขาว่ากันว่า คนเรามักจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่าต้นเหตุ เพราะงั้นผมก็เลย อันนี้ดีไหมนะ อันนั้นก็แพงไป เฮ้ยนี่มัน เก้าอี้เกมมิ่งที่รู้ใจเกมเมอร์ Tengu เก้าอี้ที่มีหมอนรองหลังผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หมอนรองคอกันหัวร้อน ปรับเอนนอนได้ง่ายได้ มีสีสันที่มากมายให้เลือกใช้ และล้อกับขาเก้าอี้ที่ทำจากไนลอน วิ่งว่อนกันทั่วห้องเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดราคาสุดน่ารักเพียง 2,190 บาทเท่านั้น แถมตอนนี้ในแฟนเพจ Tengu เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะ ลดเหลือเพียง 1,990 บาท ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะพอเข้าใจการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องขึ้นมาบ้างนะครับ ส่วนไอ้เรื่องปวดหลังของผมทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ เอาจริงๆแล้ว เราควรจะแบ่งเวลาการทำงานกับเวลาพักผ่อนให้เหมาะสม และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมั้งครับ น่าจะช่วยได้ และสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าช่องของเราก็เข้าใกล้ 1,000 sub เข้าไปแล้ว เย้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีแรงทำคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปออกมา ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ราตรีสวัสดิ์จ้า